อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณมรณัง สุขังอะหังสุคโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณมรณัง สุขังอะหังสุคโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณมรณัง สุขังอะหังสุคโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณมรณัง สุขังอะหังสุคโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณจาตุมหาราชิกา ยักข